So much emphasis on winning our lanes that we don't have to ever defend a tower because we're the aggressors.
Hoodwink mid lane ว้าว
And that's kind of O G's response.
ว่าแล้วฮะ
It's
Uh, um, am I
อืม อืมเอาไปอยู่เนี่ยโดนรวบโดน arrow ได้ง่ายฮะ นี่ครับมาวิ่งกดดันนะครับผม Great Power come Great Responsibility <laughs> อำนาจที่ยิ่งใหญ่ครับผมมากับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งใครมาส่งคำคมนี้ไปวะเนี่ย พลังที่ยิ่งใหญ่ครับผม มากับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งฮะ ทอร์นาโดป่าและ อี เอ็ม พี ครับ
Radiant structures are fortified.
เลเวลของ Invoker ก็เริ่มมาแล้วแหละนะ แต่ Hoodwink ก็ poke แบบไม่หยุดเหมือนกันนะปงเป่ง เอาโห
Dire's middle tower is under attack.
เจอรวบตึงและ arrow ผมมาเฟี้ยวฟ้าวครับ โอ จี เอาล่ะครับสามหนึ่งครับตอนนี้แต่พุ่งเข้าไปที่เชนใส่ซูเมลซูเมลก็ตายครับ
For a deathbed.
อาจจะมีต่อนะ อาจจะมีต่อครับผมต้องถอยห่างจากต้นไม้นะครับถอยไปได้ครับผมจากนั้นโนเทล Berserker's Call ครับ arrow ย้ำต่อครับ arrow มีอยู่ทุกที่ครับแต่ จะไหวหรือไม่ควงผิวซะหน่อย ควงผิวซะหน่อย tower ยิงแลกกันไปครับ
You make a fine crater.
สี่ต่อสามครับผม อาจย้ำต่อ Berserker's Call ดึงไว้ครับ arrow ยัดเต็มหลังครับ จี เอช ตาย เควียงและบีมอัดลงหัวครับ ไอ แอล จัดการได้ save ไปฮะ ฟอร์แซโลครับผมแต่นี้ครับโนเทลโดนปราดไปฮะเข้าไปอยู่นี้ stomp ไปและแชคเกิลจับล็อกต่อฮะ ปล่อยเลยครับเพราะว่าลึกไปหน่อยแล้ว Hoodwink มาเสิร์ฟอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับคู่โรกี้ครับ ส่วนฝั่งนี้หักวอร์ดทิ้งไปก่อนนะซักซ่า ไอ แอล เข้ามาครับผมแต่มี stomp หลับไว้ได้แต่ ไอ แอล ก็จะตายนะครับฟอร์จูเนตเข้ามาเต็มข้อผมแต่ปั๊มขึ้นไปต่อครับเมจิกวานส่วนซักซ่าเจ้าระเบิดครับ จี เอส ครับขุนค้อนวิ่งเข้าไปแต่เขาเอิญเอาชาโดรอไว้อยู่ครับขออีกหนึ่งทีไม่ได้ผมเจอกัสแล้วเจอเพียวเฟรม
Dire's top tower is under attack.
ส่วนซักซ่าก็ตายครับ เมื่อกี้เหมือนโดน damage ของ จี เอส ครับดอกสุดท้ายมาพอดีฮะโดนอะไรฮะ โดนเคอดอกสุดท้ายผมตีไกลแปดเมตรครับเมื่อกี้ รวบสองครับจังหวะนี้ครับแล้วปุ้งปิงครับ damage แรงจัดครับ combo ไป Starstorm จี เอส ครับผมเหยียบไว้ได้มีแล้วเขาโดน Hoodwink ครับทีม Sharpshooter เต็มข้อครับ เปิดมาครับผมทอร์นาโดและ อี เอ็ม พี ครับ โคสแนปและบีมอัดลงไว้ครับ
Dire's bottom tower.
ด้านหลังนี้ยังไงต่อ stomp ครับ
Radiant's top tower.
โดนจับล็อกครับผมจากนี้ครับเออร์สปิเตอร์นำล็อกไปก็ จี เอส โดนฟอสไซโลไปแล้วโดนสับไปฮะ เรียบร้อยครับผมสิบต่อหกครับ Berserker's Call ไปครับจับเพกเปิดไว้และ arrow ย้ำต่อ Serpent Ward ไปฮะ จะล็อกก็ล็อกไม่ได้พอโดนสับแตกไปก่อนแล้วนี้จะสวนครับบอดี้ช็อตกวาดมาครับทิมเบอร์เชนปาดไป เฉือนเยี่ยมยับเออร์สปินเตอร์จับรวบตึงมาฟอสเวเครื่องไว้ใส่เนอร์เซฟครับฮิวเซฟเรื่อยๆแต่อินวอเกอร์ก็ช่วยทำ damage อยู่เซฟน่าจะตัวแตกหรือเปล่าแต่พี่แกมีการ Berserker's Call ดึงครับคูโรกี้ไว้แล้วมีแล้วเข้าตายผมจังหวะนี้โดนโถมกลับครับตายไปหมดทีมครับเกือบจะทีมไม่เอาทิมเบอร์ชอทิมเบอร์ซอเข้าไปไหนครับจังหวะนี้ครับจับรวบมาแล้วฟอสเซโลใส่เข้าไปรอดหรือเปล่าไม่รอดครับไมค์คอนโทรลทีมไวครับ
Your phase ends.
นิกมาเสียแอคแค่ตัวเดียวครับ โอ จี double kill ของซักซ่าฮะ เปิดมาจังหวะนี้ครับหยอดไปครับเพียวเฟครับทอมสันจัดการมิลเคิลไปแล้วฮะเจอปุ๋งปิงแล้ว
Radiant's bottom tower is under attack.
โถมรัวๆครับนี้ฮูดวิงจับรวบสองมาครับปุ๋งไปครับอีกที ครอบใส่แล้วก็วางนั่นสเปนวอร์ดไปแล้วอีคลิปเปิดมาฟอสมิธให้ทอมสันการส่งไปจับรวบอีกแล้วครับทอมสันรวบแบบไม่หยุดฮะรวบรัวๆแล้วก็เปิดซึงคอก็สวนไปไอเอาของคุโรตายด้านนี้ทิมเชนป่าครับโนเทลยังยากเลยฮะจะรวบต่อแต่ จี เอส ครับผมรอดไปได้ไม่มีพื้นที่ป่าเชคลามลงไว้ครับดึงไปกลับอีกทีผมฆ่าทอมสันไปได้จังหวะนี้แล้วทิมเชนก็ไมค์คอนโทรไมค์คอนโทรสั่งลุยหรือเปล่าเจอซิมเซลเผาไปครับกดกันเวทลงไว้ก่อนครับกันเวทหายไปแล้วก็เบิร์ดซึงของปิงสวนครับทางด้านของเซฟจังหวะนี้โดนเฉือนหรือเปล่าโดนเฉือนแล้วสับทางด้าน จี เอส ไม่แตกครับผมเซฟแต่ว่าเพียวเฟรมหยอดตายไปครับโดเทลเวฟ เชคลาปาดไปครับเคลือบกันเวทไปก่อนแล้วทิมเชนปาดไปสี่แต่เลือดน้อยเกินไปก็ไมค์คอนโทรตายแล้วครับ ไปอีกศพหนึ่งแน่นอนฟอร์เซโลปิดเนียนๆครับแล้วก็วอร์ดมาลายหายไป ก็ไม่แปลกนี่โยกฟาร์มด้วยบูทวาร์มครับผมเจอแอโร่เซตอัพไซโคเซตอัพไปแล้วก็ชาร์ปชูเตอร์ยิงเต็มข้อผมเรียบร้อยฮะ ละลายเลยครับมีเลเคิล คือแบบของเวอร์จะจัดอะไรประมาณนี้หรือไม่แอคก็ บี เค บี ครับแล้วก็ควงผิวครับใส่รัวละลายครับ ไอ แอล เรียบร้อยฮะ ฮูดวิงนี่อันติเติมได้ตลอดครับ เป็นดั่ง sniper ครับผมที่ Assassinate Zoom ฮะแต่ว่าพริ้วกว่า มีจับล็อกที่ดีกว่า คำไปในความมืดเพราะว่าลูน่า night vision สูง คำไปในความมืดครับผม จะคลามดึงไว้แล้วก็ทีมเชนครับผมเขากันเวทกันนะฮะ ยืนแทงสบายครับตอนนี้อีคลิปเปิดมาเปาสมิธโอ้โห my god Cataclysm ทุกอย่างไม่มี Cataclysm มีแค่ Sunstrike วูดวิงน่าจะรอดหรือเปล่า วิ่งลื่นๆไปเลือดเต็มเหนียวครับผมอินโวเกอร์ได้ไปหนึ่งแล้วตอนนี้ฟอสเซโลใส่เข้าเต็มครับ ใส่คนยืดดึงกันไว้เฉือนไปย้ำต่อแต่ไมโครโทเจอฟอสเซโลจากเดอร์ซูเมลไม่รอดครับและทอมสันวูดวิงไปครับ double kill ครับค่าด้าน ไอ แอล ที ดับเบิลยู ฮะ multi-shot damage ด้วยครับ talent ของเดอร์ซูเมลครับสไลด์หลบนะฮะ arrow ไปเออสปินเตอร์ครับผมมีการเคลื่อนไว้ฮันเตอร์บูมแรงฟาดหมดแล้ว มือตายเลยครับเจอ multi-shot ของดาวเรนเจอร์แรงจัดครับ แล้วก็สับแตกไปที่เมื่อกี้ของเดอร์เซฟครับหมดดง เรียบร้อยครับจังหวะนี้เซอร์เพนวอร์ดครับแบบบูชายันคุโรกิไม่ไหวครับ จี จี คอจบกันไป โอ จี ครับตีเสมอมา หนึ่งหนึ่ง ใส่ถึงด้านนิกมาฮะ